สวัสดีครับ ผมเฮียหม่องครับ วันนี้ พามาดูที่ดินแปลงสวยๆอยู่ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เป็นที่ดินผมเองครับ เนื้อที่5 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวา ที่แปลงนี้ผมได้ถมไว้แล้วครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลย จะทำเป็นที่อยู่อาศัย หรือทำธุรกิจ ทำเป็นโกดัง คาเฟ่ร้านอาหาร หรือทำตลาดนัดได้เลยครับ ที่ดินอยู่เขตชุมชน น้ำไฟพร้อม ติดถนนใหญ่ ที่แปลงนี้อยู่ห่างดาวเทียมไทยคมประมาณ 2 กิโลเมตร ห่างวัดเจดีย์หอยประมาณ 3 กิโลเมตร ส่วนที่ด้านในผมได้ปลูกผลไม้รวมไว้หลายชนิด เช่น มะม่วง มะขาม มะนาว ขนุน ส้มโอ และ ผลไม้อื่นๆ อีกหลายต้นครับ ผมขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้หลายชนิด เช่น ปลาบึก ปลาทับทิม ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาหมอ และปลาอื่นๆอีกมากมายครับ การเดินทางนั้นสะดวกสบายไม่ไกลจากกรุงเทพมากครับ มาได้หลายเส้นทางครับ ส่วนตัวผมเองอยู่ปากเกร็ด ผมเดินทาง มาที่นี่ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีครับ ที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวา ผมตั้งขายไว้ ไร่ละ 2.5 ล้านครับ ท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของ ติดต่อผมได้โดยตรงเลยครับ 091-386-5555 เฮียหม่องครับ โทรมาคุยกันได้นะครับ หรือเข้าไปดูในเพจผมได้เลยครับ ยังมีที่อีกหลายแปลงเผื่อถูกใจครับ ชื่อเพจขายของตั้งตัวเฮงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ ครับผม สวัสดีครับ